สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับนลิน German See นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นลิน German See Channel นะคะ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาที่ร้านขายอุปกรณ์นะคะของ โอ บี อี ที่ประเทศเยอรมนีนะคะเพื่อนๆ ก็เทศกาลคริสต์มาสแล้วค่ะนลินพาเพื่อนๆนะคะ มาดูต้นไม้นะคะ อันนี้จะมีแค่เทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็คือชื่อต้นว่าสแตนคริสต์มาสอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะนลินก็ลืมชื่อนะคะ มันก็จะมีสีแดง สีขาวนะคะ ก็ช่วงนี้ก็คนฝรั่งนะคะ หรือว่าคนที่เป็นศาสนาคริสต์เขาจะซื้ออันนี้นะคะ ต้นอันนี้ไปประดับไว้ที่บ้านนะคะ ให้มันดูอบอุ่นน่ารักนะคะ เพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสเวลาครอบครัวของแต่ละคนนะคะ มาเยี่ยมบ้านก็จะเจอต้นอันนี้นะคะ เอาไว้ประดับบ้านค่ะ ต้องมีนะคะ ไม่มีไม่ได้นะคะ ก็จะมีต้นใหญ่ต้นเล็กนะคะ ก็หลายราคามากๆเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยราคาก็ไม่ค่อยจะแพงนะคะ ก็ย่อมเยาอยู่นะคะ ก็มาดูพันไม้ด้วยนะคะ ก็เยอะแยะน่ารัก ตุมุตุมินะคะ อันนี้คือคักตุสหรือว่าต้นอะไรนะที่มีหนามๆนะคะ มันนลินก็ถ่ายไปเรื่อยค่ะ เพราะว่าเห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยอ่ะเธอลงมาซะ มาอยู่กับฉันเนี่ยค่ะ ดอกสวยไหมคะ สวยมาก ก็คืออยากได้นะ อยากจะซื้อไปแต่ว่านลินมากับจักรยาน <laughs> จักรยานมันบ่สามารถที่สิใส่ของได้หลายเนาะ อืม ก็เลยแบบว่า อืม พาเพื่อนๆมาดูต้นคริสต์มาสด้วยล่ะค่ะ ก็มาเจอของแบบนี้ก็เลย อืม สักนิดสักหน่อยนะคะ มุมนั้นมุมนี้แกนั่นแกนี่นะคะ ต้นอันนี้ก็อยากได้อยู่ อืม อยากหมดละค่ะ กิเลสเยอะ อืม <laughs> ก็สวยอ่ะ มันสวยดี เออ ก็ไปเจออันนี้ เพราะว่านลินก็จะให้ของขวัญเพื่อนๆที่บริษัทด้วยนะคะ อ่า ก็แจกจ่ายของขวัญกันไปเล็กๆน้อยๆ ก็ซื้อประดับ เอ่อ เพื่อเป็นของ เอ่อ ชำร่วยในการให้ของขวัญคริสต์มาสนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ให้เยอะนะคะ เป็นอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆ ซึ่งว่าด้วยความที่ว่าน้ำใจนะคะ แล้วก็ให้เขาแบบว่าหัวใจกระชุ่มกระชวยบ้างนะคะ ก็นิดนึงค่ะ ก็ซื้อของประดับประดาเอาไปทำเองนะคะเพื่อนๆ เราก็ไม่ได้เอาของแพงนะคะ เพราะว่ามันก็หลายคนนะเนาะ เทศกาลคริสต์มาส นลินก็จะเรียกอันนิดอันหน่อย อันหน่อย อันนิดเพื่อเอาไปจัดในแต่ละถุงให้มันดูสวยสวยๆ น่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ แล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆที่ร่วมงานเพื่อเป็นของชำร่วยนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อน น่ารักมาก อันนี้ไอศครีมโดนัทมีหมดเลยอ่ะ อืม แล้วอันเนี้ยนะคะ ส่วนมากเขาจะเอาไปประดับไปห้อยไว้ที่ต้นคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆ เขาจะไปห้อยไว้เตเอ่ออยู่ต้นคริสต์มาสนะคะ เราไปซื้อต้นคริสต์มาสมาเนี่ยนะคะแล้วก็ไปหาซื้ออันแบบนี้ก็ไปห้อยองตงเองเต็งไว้นำกันนะคะ บอกเลยสวยมากนะคะ ก็นลินเห็นอยากได้เบิร์ดอะล่ะ แต่ว่าถามซื้อก็ซื้อนะคะ แต่ไม่ได้ซื้อหมดนะคะ <laughs> อ่อนซ่อนค่ะ มันงามค่ะ คือมันสวยแล้วก็มันงามมากๆเลยนะคะ ถามว่าอยากได้อยากได้เบิร์ดอะล่ะ แต่ว่าเราก็ซื้อในสิ่งที่จำเป็นนั่นแหละค่ะ อืมย่างไปจับนั่นย่างไปจับอันนั้นอันนี้ อันนี้ถ้าใครแบบว่าไม่อยากจะเสียตังค์เยอะก็พลาสติกก็บ่อึดบ่อยากนะคะ พลาสติกเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งปีเลยนะคะ ปีหน้าก็ใส่ได้ ปีฮื้อก็ใส่ได้นะคะ ไม่ต้องซื้อหลายทีนะคะ ก็เป็นการประหยัดนะคะ ก็ปีหนึ่งคริสต์มาสมีครั้งหนึ่งนะคะ มันก็เลยแบบว่าแล้วแต่เพื่อนๆ แล้วแต่ครอบครัวจะหาอันไหนใช้ แต่ว่าส่วนมากนลินก็ซื้อตุ๊กตาอันนี้น่ารักมาก อืมคือขนมนี่แหละ เหมือนขนมเลยนะคะ ของชำร่วยเยอะแยะ ไม่รู้ว่าจะเรียกอันไหนอ่ะ คือเห็นอันใดก็อยากได้เบิด อันนี้ก็อยากได้นะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ เป็นลูกกลมๆ สีเขียวๆนะคะ แบบว่าสวยมากนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เอาไปห้อยไว้ที่ต้นคริสต์มาสค่ะ อืม กลมๆงามๆใหญ่ๆ เหมือนลูกโลกยังไงอย่างนั้นนะคะ ก็สวยมากค่ะ มีหลายสีนะคะ มีหลายสีมากนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าซื้อแบบลูกใหญ่ๆ เป็นลวดลายอย่างนี้ มันก็แพงนิดนึงนะคะ แต่นลินจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูอ่าลูกกลมๆแบบว่าหลายสีแบบร่วมมิตรนะคะ น่ะ เห็นบ่ มันสิมีเป็นแบบกล่องใหญ่ๆร่วมมิตร แต่ละสีน่ะงาม แต่ว่ามันมันอาจสิบ่ได้แบบว่าแพงนะคะ แต่ว่าราคาก็แบบว่าแล้วแต่สิซื้อเลยแบบมีสีแดง สีทอง โอ๊ย หลายสีนะคะ แต่ว่าส่วนมากนลินจะเอาแบบนี้นะคะนลินจะซื้อลูกแบบนี้นะคะ มันไม่แพงนะคะ แล้วก็มันประหยัดดีนะคะ แต่ถ้าเป็นลวดลายแบบว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์นะ โอ้ แต่ละลูกอะแพงนะคะ แต่เราซื้อเป็นโหลแบบเนี้ย อืม คือแบบว่าบ่แพงนะคะ สามารถห้อยเต็มต้นคริสต์มาสจนจุใจเต็มคาราเบลได้เลยค่ะ แล้วมันก็สิสวยนะคะ แล้วแต่สิเลือกนะคะ ผู้ใดมักสีเงินสีทอง สีน้ำเงินสีฟ้าสีชมพู แต่ว่านารินชอบสีชมพู มันสวย มันน่ารัก มันมีเสน่ห์นะคะ ชอบเพราะว่าสีชมพูมันก็ไม่ได้ชมพู แบบว่าชมพูชมพูมันเป็นชมพูแบบว่าไฮโซแบบว่า elegant นะคะ สีฟ้าก็งาม สีทองก็งามเว้ย แล้วแต่สิเลือกเอาค่ะเว้ย อันนี้มาพาดูนะคะ อันนี้ก็พลาสติกนะคะ ก็ใครไม่อยากซื้อทุกปีก็เอาอันนี้ละค่ะพลาสติก ปีหน้าปีฮื้อปีตึงก็ใส่อันเดียวเนี่ยละค่ะบ่ได้เสียเงินหลายนะคะซื้อเที่ยเดียวจบ แต่ว่าณลินชอบไม่พลาสติก เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ แบบว่าถ้าใครแบบว่าชอบพลาสติก แต่ว่ามันก็งามเด้อืมมันงามเด้แต่ว่าณลินมักแบบว่า อ่าของธรรมชาติดีกว่าอืมณลินก็จะซื้อไป แบบธรรมชาติ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกคือบ่ คือคืออีหลีนี่เด้อืมเหมือนจริงๆนะคะ เหมือนเหมือน original จริงๆนะคะ ก็ณลินก็หาเบิ่งนะคะ ที่ปิดเสียงไว้ไม่ใช่อะไรนะคะเพื่อนๆเขาเปิดเพลงค่ะ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวยากขี้แกไปขี้ข้านไปแก้หลังบ้านนะคะ ก็เลยต้องปิดเสียงนะคะณลินไม่กล้าเปิดเสียงเพราะว่าเขาเปิดเพลงอยู่เอ่อ โอ บี อี เขาเปิดเพลงนะคะอืมอ่าบัดที่นี่ตุ๊กตาค่ะเรียกเอา ตัวใหญ่ตัวน้อยนะคะ อืมไปห้อยไว้ตรงเต็งไปตั้งไว้นำบ้านจั่งซี้เนี่ยค่ะณลินจะซื้ออันนี้นะคะ เป็นคานอัดเวนต์วันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะคะ อันนี้ไม่ใช่พลาสติก อันนี้คือของแท้นะคะ ใบไม้คริสต์มาสก็จะเป็นแห้งๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นพลาสมันไม่ใช่พลาสติกนะคะ ก็จะซื้ออันนี้กลับบ้านไปนะคะ หลากหลาย หลากหลายราคามีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆช่วงนี้มีขายเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านดอกไม้ ร้าน โอ บี อี หรือว่าน้ำร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยค่ะ เขาเฮ็ดขายช่วงนี้หลายเป็นตาหน่าย มีหลากหลายราคาให้เลือกนะคะ ตั้งแต่น้อยไปหาใหญ่นะคะ เนี่ยใกล้ๆจะเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะเพื่อนๆ ซื้อไว้นะคะ ประดับประดาบ้านนะคะณลินมาเจออันหนึ่งค่ะ งามงาม อยากกินเลยนะคะ มันกินบ่ได้ค่ะ คือณลินเห็นลูกอันเนี้ยหิวเลยนะคะ เออ แปลกณลินหิวไปทั่วไปทีบ <laughs> คือมันมันเหมือน มันเหมือนบักส้มสอย คือจั่งบักส้มสอยบ้านเฮานี่ บ่ซั้นก็คือจั่งบักอิหยังวะอันเปรี้ยวๆหั้นแหม หิวเลยนะคะ อยากเฮ็ดน้ำจิ้มกินเลย แต่ว่ามันไม่ มันกินไม่ได้นะคะ มันทานไม่ได้ มันเป็นไม้ประดับค่ะ สวย เออ แปลกดีนะคะ อืม นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสต้นเล็กๆน้อยๆนะคะ คริสต์มาสแบบมันก็มีต้นใหญ่ อันนี้แบบมะลิกิ๊กกุ๊ก เอาไปตั้งไว้นำเอ่อ นำเตียงหรือว่านำเอ่อโต๊ะอาหารจั่งซี้อันเนี้ยสวยนะคะ มันก็ไม่แพงนะคะพู้นไก่โจนก็มีนะคะแม่นไก่โจนรึนก นกเหยี่ยวไม่ใช่ไก่โจ้นนะคะ อืม พี่พี่ลิงมาแล้วค่ะ คิงคอง อืมถ่ายจั่งใดก็บ่เบื่อ ถ่ายจั่งใดก็หล่อนะคะ อืม มาดูพี่คิงคองสุดหล่อนะคะ มีลูกนำนะคะ พี่หอยทากนะคะ คือ <laughs> ยิ่งถ่ายยิ่งยิ่งหล่อนะคะ ยิ่งถ่ายยิ่งหล่อ ดูยังไงก็ไม่เบื่อหล่อมากเลยนะคะณลินว่าณลินเป็นนางเอกของฮิมได้เลยค่ะ <laughs> คือน้องแกะนะคะ น้องแกะค่ะ งามบ่คะพูนพี่สิงโตนะคะ คืออยากอยากอยากจะพาเพื่อนๆมาดูต้นคริสต์มาสว่าเขาเฮ็ดจั่งใดนะคะ เขาขายแบบใดนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆเข้ามาร้าน โอ บี อี นะคะ ซึ่งมันมีหลายราคามากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบมันนะคะ เขาสิขายใบนำขายเป็นมัดเป็นมัดนะคะ ไม่ใช่ขายเป็นอันนะคะ อันนี้คือมันเขาขายเป็นมัดเป็นมัดนะคะ ก็เยอะมากเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่บริเวณต้นคริสต์มาสก็มีหลากหลายราคา ต้นน้อยก็ราคาถูกต้นกลางๆก็ราคาปานกลางนะคะ แล้วก็จะมีต้นที่ใหญ่มาก ราคาก็จะสูงนะคะ ก็ถ้าณลินจะเอาก็คงจะเป็นต้นเล็กๆนะคะ เพราะว่าต้นใหญ่เกินไปยามมันแห้งขี้คร้านเก็บกวาดนะคะ มันมันรกบ้านณลินก็จะซื้อต้นที่แบบว่าปานกลาง ไม่ไม่เอา จะซื้อต้นเล็กๆค่ะ อันนี้ยังไม่ซื้อนะคะณลินมาจอบไว้ มาส่องไว้ซื่อๆมาส่องว่าราคามันแพงบ่นะคะ แต่ถามว่าณลินก็ว่ามันก็ไม่แพงนะคะ เพราะว่าณลินบ่ได้เอาแบบว่าต้นใหญ่ณลินเอาต้นน้อยนะคะ เอาต้นเล็ก แต่ก็จะมีหลายราคามากเลยเพื่อนๆ งามเด้ อืม อันนี้ซุมนี่ปานกลางนี่นี่นี่ต้นต้นต้นพอดีเลยเนี่ยข้างอยู่ทางข้างขวามือณลินน่ะ คือต้นพอดีเลย อันนี้เขาแบบว่าเวลาเรามาซื้อเขาก็จะทำเป็นมัดอย่างนี้ให้เรานะคะเพื่อนๆนี่นี่นี่เขาสิเฮ็ดเป็นมัดจั่งซี้เราก็จับขึ้นรถเลยเด้เราจับขึ้นรถเลยผู้ใดบ่มีรถก็จับใส่จักรยาน มัดมัดมัดพันกันดีๆนะคะ เออเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ต้นใหญ่นะคะ อันนี้จะแพงมากค่ะเพื่อนๆ ใหญ่มาก อืม มันใหญ่แรงนะคะพู้นสี่สิบห้ายูโรพู้นน่ะ อืม ก็แพงอยู่นะคะ สี่สิบห้ายูโรต้นหนึ่งก็ อืม พัน พันกว่าบาทนะคะ พันกว่าบาทเลยคือสองพันณลินก็ไปหาตีตีเงินไทยเอา แต่ณลินก็บ่อยากตีเป็นเงินไทยดอก เพราะว่าเราอยู่ประเทศนอกนะคะ มันก็เป็นราคาปกติของประเทศนอกนะคะ ถ้าจะไปเปรียบเทียบกับเงินไทยมันก็บ่แม่น เพราะว่าณลินก็อยู่เยอรมันเนาะ อืม นั่นล่ะ ต้นใหญ่ ใหญ่มาก แล้วก็สวยมาก อันนี้ก็ปานกลางนะคะ แต่ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ หาดูได้นะคะ ก็ณลินก็สารพันบรรยะไปนะคะ ก็มันปานกลาง อืมก็สิโบสิบายอยู่นำหมู่นี้ล่ะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ อันนี้เขาแบบว่าเพิ่งเอาลงมานะคะ แต่ว่าถ้ามีคนมาซื้อแล้ว เขาก็จะมีเครื่องตัดให้เรา แล้วก็ ทำแบบนี้แล้วก็จับโยนขึ้นรถรถเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าอันนี้ละค่ะ ที่เฮาซื้อเฮาซื้อต้นนี่ก็สิเอาต้นคริสต์มาสสอดเข้าไป มันก็สิมีเครื่องตัดอ่าอ่าให้เฮานำนะคะ ตัดอ่าท่อนไม้ให้เฮานำนะคะ แล้วก็มาดูอีกร้านหนึ่งนะคะคริสต์มาสเต็มเลยค่ะ ร้านเนี่ยอุ้ยบักใหญ่ใหญ่แฮงนะคะ ใหญ่มากเพื่อนๆ เบิ่งแหน่กงโดงเกงเดงอยู่ อันนี้มันเป็นสปริงนะคะ สามารถจับเล่นแล้วก็สปริงติ้งลิงติ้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 งได้นะคะ ก็นะคะ เป็นเทศกาลคริสต์มาสก็มาดูของชำร่วย มาดูโน่นดูนี่ แจกันก็เยอะแยะมากเลยนะคะ แล้วก็มี handmade ด้วยนะคะเพื่อนๆพู้นน่ะ มีฮอดไหล อืม อันนี้เป็น handmade นะคะ เป็นเป็นไหลอีหลีนะคะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์แบบว่าผักตบชวาที่เขาเอามาทำสานนะคะ แต่ไม่ใช่มาจากประเทศเยอรมันนะคะ อันนี้ import มาจากประเทศเอเชียนะคะ แต่บ่ได้เห็นว่าเขาว่าเอามาจากประเทศใดนะคะ แล้วก็จะมีใบตาลด้วยนะคะ เออเลิศแมนแตนอยู่ค่ะ เขาก็มาขายราคาแพงอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ ก็แพงอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็น handmade เป็นของออร์แกนิกนะคะ อันนี้รู้สึกว่าสิเป็นอันผักตบชวาให้ใดบุสิแม่นผักตบชวาตากแห้งแล้วเขามาสานสานสานนะคะ ก็ณลินว่า สิซื้ออยู่แต่ว่าก็บ่ซื้อดอกเพราะว่าอยู่เรือนก็มีอยู่สองสามอันนะคะเดี๋ยวมันหลายโพดมันโพดมันพอโพดนะคะก็เนี่ยนะคะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะพาเพื่อนๆมาหาเลาะมาหาดูของชำร่วยนะคะก็นลินไปแล้วนะคะเพื่อนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Auf Wiedersehen Tschüss.